สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะพามาแนะนำให้รู้จักบอนอีกตัวหนึ่ง นะคะสีแดงสวยงามมากเลยนะคะ เรียกว่าบั๊บเบิ้ลนะคะบั๊บเบิ้ลนะคะเพื่อนๆนะลองดูนะคะ บอนบั๊บเบิ้ลนะคะลักษณะใบนะคะเพื่อนๆลองดูใบนะ ใบจะมีกระดูกสีเขียวสวยงามนะคะ ใบจะเป็นสีแดงนะคะสีแดงอมชมพู นะคะ แล้วดูกระดูกใบนะคะกระดูกใบสีเขียว นะเป็นเส้นสีเขียวสวยงามมากเลยนะคะ นะขอบก็เป็นสีเขียวนะคะแล้วก็มีจุด จุด เขาเรียกว่าสีแดงเข้มนะคะ แล้วก็จะมีลวดลายนะเพื่อนๆลองดูนะ นะอันนี้เป็นบอนสีบั๊บเบิ้ลนะคะ ชื่อบั๊บเบิ้ลนะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะ ไม่ใช่บอนโบราณนะคะเพื่อนๆเนาะน่าจะเป็นบอนลูกผสมนะคะ นะคะสวยงามนะคะมาดูใบเขา อ่าเห็นไหมคะ บอนสีบั๊บเบิ้ลนะคะสวยมากเลยนะคะ กระดูกเขาจะชัดเจนมากเลยนะคะ ชัดมากเลยกระดูกสีเขียวนะคะ แล้วใบก็จะนุ่มนิ่มนะใบจะนิ่มใบจะอ่อน นะคะ ต้นนี้มีสี่ใบนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้มีสี่ใบนะคะ บอนสีบั๊บเบิ้ลอ่าอันนี้ก็ กัดสีนะคะ อันนี้กัดสีแล้วนะคะสวยนะคะแต้มด้วย แต้มด้วยสีแดงอีกต่างหากนะคะ ไหนลองดูสิคะ นะ ดูนะคะดูใบเขาสวยมากเลย ลักษณะเด่นไม่เหมือนใครนะคะ นะคะบอนสีบั๊บเบิ้ล กระดูกสีเขียวแล้วก็ใบจะออกสีแดง สีแดงเลยนะคะเพื่อนๆนะสีแดงอมส้ม บางบางบางใบก็เป็นสีแดงอมชมพูนี่แล้วแต่ว่าเขาได้ รับแสงมากน้อยขนาดไหนนะคะ สี่ใบนะคะสี่ใบในต้นนี้ พี่กันตรีซื้อมา ตอนนั้นมัน หกร้อยนะคะซื้อมาหกร้อยเนาะ บอนสีบั๊บเบิ้ล สวยมากเลยนะคะ ใบนี้ออกสีชมพูนะจะไม่เหมือนกัน บอนสีบั๊บเบิ้ลสวยงาม จะให้ดูนะคะดูใบก่อน ขอดูด้านหลังแป๊บนึงด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็สวยนะคะเพื่อนๆแต่ด้านบนจะสวยกว่า ด้านบนสวยกว่า ด้านบนสวยกว่านะคะ ทีนี้เรามาดูก้านใบ ก้านใบออกสีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆสีน้ำตาล สีน้ำตาลแล้วก็อมสีเขียวนะคะ ก้านใบนะ สีน้ำตาลอมสีเขียวเห็นไหม บางใบก็เป็นสีน้ำตาลเลยนะคะเพื่อนๆลองดูนะ แต่สิ่งที่สวยงามสะดุดตาที่สุดก็คือ อ่า บอนสีบั๊บเบิ้ลก็คือใบนะคะ ใบของเขาจะประมาณนี้เพื่อนๆลองดูนะ ใบออกสีแดงเลยนะคะใครที่ชอบหวานชอบสีแดงชอบสีสวยงามนะคะก็ มาดูบอนสีบั๊บเบิ้ลนะคะ หาไว้นะคะ เอาไว้ชมนะคะไว้ชมก็ผ่อนคลายนะเพื่อนๆทีนี้เราจะมาดูดินนะคะดูดินนะ ต้นนี้แห้งเลยพี่กันตรีไม่ได้รดน้ำสองวัน ดินเขาก็จะเป็นดินร่วนนะคะดินร่วนในพี่กันตรีใช้ อ่าแกลบนะคะ แกลบขาวแกลบดำปนกันเนาะเห็นไหมคะ แล้วก็จะมีใบ มะขามใบจามจุรีแล้วมีขี้วัวนิดหน่อยนะคะ นะแล้วก็ผสมกัน แล้วก็สิ่งสำคัญที่ ผสมลงไปก็คือมะพร้าวสับ มะพร้าวมะพร้าวสับก็ได้หรือขลุ่ยมะพร้าวก็ได้นะคะเพราะว่า บอนนะคะบอนทุกชนิดนะคะเขาจะชอบ เขาจะชอบดินที่โปร่งๆนะคะดินที่ลักษณะเบาเนาะ ดินไม่แน่นนะแล้วเขาก็จะ เจริญเติบโตได้ดีนะคะเพื่อนๆเนาะ เขาจะเจริญเติบโตได้ดีในดินที่ไม่แน่นดินร่วนซุยนะคะ ดินที่ระบายน้ำได้ดี นะคะเพื่อนๆวันนี้ก็มีอยู่ต้นเดียวแต่ก็สวยนะคะ ดูเขาดูความเจริญเติบโตของเขาแล้วชื่นใจนะคะเพื่อนๆบอนสีบั๊บเบิ้ล บอนสีบั๊บเบิ้ลนี้ไม่ได้ไม่ไม่ใช่เป็นบอนสีโบราณนะคะ นะน่าจะน่าจะเป็นการผสม ผสมกันระหว่างบอนไทยกับบอนต่างประเทศนะคะเพื่อนๆเนาะ นะคะไม่ใช่เป็นบอนสีโบราณแต่เป็นบอนเป็นบอนลูกผสมนะคะแล้วก็เป็นบอนที่ ใช้ผสมเกสรนะ นะคะ ใช้ผสมเกสรแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามจริงๆ บอนสีบั๊บเบิ้ล ก็ช่วงนี้ก็กระแสบอนก็มาแรงนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีทั้งบอนไทยเนาะแล้วก็บอนที่มาจากนอก บอนจีนอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็เป็นของของประเทศจีนนะเพื่อนๆ นะคะบอนตัวนี้ นะ เรียกบอนสีบั๊บเบิ้ลนะคะถ้าเป็นบอนไทยเนี่ยใบใบเขาจะพลิ้วจะสวยนะคะ ใบจะพลิ้วมากเลยนะคะ นี่เป็นบอนของประเทศจีนนะคะเป็นบอนนำเข้า นะคะ สวยใช้ได้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่ก็แตกไวนะคะซื้อมาประมาณได้หนึ่งเดือนเนาะ ก็มีอยู่สี่ใบ มีอยู่สี่ใบนะคะใบก็เริ่มใหญ่ นะใบเขาก็เริ่มใหญ่เริ่มสวยนะคะ เพราะตอนนี้กระแสบอนมาแรงนะคะเพื่อนๆนอกจากบอนไทยแล้วก็ยังมีบอนนำเข้าจากต่างประเทศนะ ก็มาแรงอีกแต่ว่าพี่กันตรีว่า ทุกอย่างสู้บอนไทยไม่ได้นะคะ เพราะว่าบอนไทยจะมีความความสวยงามความแข็งแรง นะคะเลี้ยงก็ง่ายนะ ถ้าเป็นบอนต่างชาติต่างประเทศนะใบเขาจะนิ่มมากแล้วก็จะจะตายง่ายด้วยเนาะ สวยงามนะคะอันนี้ใบอ่อนๆเขาเพิ่ง แตกยอดนะคะ สีก็จะประมาณนี้บอนบั๊บเบิ้ล บั๊บเบิ้ลนะคะสีสวยงาม สวยงามนะคะเพื่อนๆใบนี้ บอนสีบั๊บเบิ้ล สวยงามจริงๆเลยนะคะ สวยจริงๆเลยสวยมากเลยนะคะสีแจ่ม บอนสีบั๊บเบิ้ลนะคะ สีสวยงามมากเลย การเลี้ยงก็ไม่ยากนะคะ ดูสังเกตก็ง่ายนะไม่ยากนะคะสำหรับบอนสีบั๊บเบิ้ล ความชัดเจนของเขานะ ความชัดเจนเลยทั้งสี ทั้งสีของใบทั้งกระดูกนะคะ จะไม่เหมือนใครนะ กระดูกเขาจะเป็นสีเขียวชัดเจนมากๆเลย ดูไม่เบื่อนะเพื่อนๆนะคะ ความสวยของเขาทำให้เรา คลายความเครียดได้ด้วยนะเพื่อนๆ สวยงามจริงๆเลย คือสีของมันยังไม่เท่ากันนะคะ สีของน้องบอนน่ะ บางใบก็สีเข้ม บางใบก็สีอ่อน ก็คืออยู่ที่แสงแดดนะคะ แล้วก็อยู่ที่ใบเก่าใบใหม่ด้วยนะคะ อันนี้ใบเก่าเนาะ ใบเก่าเขาก็จะสีแบบ แบบนี้นะคะ ใบเก่าใบจะหนา อันนี้ใบใหม่ นี่คือใบใหม่ล่าสุดนะคะ ที่แตกใบขึ้นมา เป็นใบใหม่ นะ อันนี้ก็กัดสีเต็มที่แล้วเนาะ นี่ก็กัดสีเต็มที่แล้วนะคะ สวยงามมากๆเลย บอนสีบั๊บเบิ้ลนะคะ เขาเรียกว่าบั๊บเบิ้ลนะคะ เป็นบอนต่างประเทศเนาะเพื่อนๆ บอนสีสวยงาม